بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبركاته ขอความสันติความเมตตาความจำเริญเพิ่มพูนจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ผู้ชมทางบ้านทุกท่านพี่น้องครับเรามาพูดคุยกันต่อนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความสำคัญของการละหมาดญะมาอะห์นะครับเมื่อครั้งที่แล้วเราพูดถึง การตัดสินใจเลือกมัสยิดของคนบางคนที่อะไรครับเป็นที่ชื่นชมของคน เอ่อของคนบางบางกลุ่มนะครับ ก็คือครั้งที่แล้วเราพูดถึงว่าถ้าคนคนหนึ่งอยู่ในสภาวะที่ต้องให้เลือกระหว่างสองมัสยิดเนี่ยมัสยิดหนึ่งมีคนละหมาดเยอะมัสยิดหนึ่งมีคนละหมาดน้อยแต่ไอ้มัสยิดที่มีคนละหมาดน้อยเนี่ยถ้าเขาไม่มาแล้วเนี่ยมันจะร้างเลยนะครับเพราะว่าคนเฒ่าคนแก่นั้นไม่มีคนนำละหมาดก็เลย ทิ้งมัสยิดให้ร้างต่างคนต่างก็ละหมาดที่บ้านกันเลยเราบอกว่าในกรณีของคนเช่นนี้เนี่ยให้มาละหมาดที่ มัสยิดที่มีจำนวนน้อยกว่าแล้วเขาจะได้ผลบุญสองทางก็คือผลบุญของมาร่วมละหมาดญะมาอะห์ถึงแม้ว่ามันจะน้อยกว่ามัสยิดอีกแห่งหนึ่งแต่ว่าเขาจะได้ผลบุญอีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้บ้านของอัลลอฮ์นั้นอะไรครับมีชีวิตชีวานะครับ อันนี้คือกรณีที่เราทิ้งท้ายไว้เมื่อครั้งที่แล้วนะวันนี้เรามาขึ้นประเด็นต่อไปนะครับหรือย่อหน้าต่อไปของหนังสือว่า ซุมมัลอัฟดอลนะครับหลังจากนั้นนะซุมมัลอัฟดอลุบะดะซาลิกะศอลาตุลญะมาอะติฟิลมัสยิดิลลซียะกูนุอักซรญะมาอะตันมินฆอยรินะและหลังจากนั้นก็คือหลังจากกรณีที่เรากล่าวไปแล้วเนี่ยนะที่ประเสริฐรองอันดับต่อมาก็คือการละหมาดญะมาอะห์ในมัสยิดที่มีอะไรครับมีลูกญะมาอะห์มีคนมาร่วมละหมาดญะมาอะห์มากกว่ามัสยิดอื่นๆนะครับ ถ้าหากว่าอะไรครับ มัสยิดนะครับ มีให้เราเลือกสองมัสยิดนะครับสามมัสยิดอะไรก็แล้วแต่ใกล้ๆกันนะครับ เราอะไรครับมัสยิดหนึ่งมีคนละหมาดร้อยคนอีกมัสยิดหนึ่งมีคนละหมาดห้าสิบคนเขาบอกว่า ไปละหมาดที่มัสยิดที่มีคนละหมาดเยอะๆนั่นน่ะ ดีกว่านะครับได้ผลบุญมากกว่านะครับ ลิอันนะฮูอะอซอมุอัจรอนเพราะว่ามันจะทำให้เขาได้ผลบุญ มากกว่ายิ่งใหญ่กว่า หรือเกาลิฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดไว้ว่าพูดเอาไว้ว่า ศอลาตุรริจาลีมะอัรรอจุลีอัซกามินศอลาติฮิวะฮดะนะการที่มีผู้ชายหลายคนละหมาดร่วมกับคนคนหนึ่งนั้นนะครับ จะ ดีกว่านะครับ การที่เขาละหมาดคนเดียวตามลำพังนะครับ วะศอลาตุฮูมะอัรรอจุไลนิอัซกามินศอลาติฮิมะอัรรอจุลและการที่ เขา ร่วมละหมาด สองคน นั้นดีกว่าเขา และการที่เขาร่วมละหมาดกับคนสองคนนั้นดีกว่าการที่เขาละหมาดร่วมละหมาดกับคน อีกแค่คนเดียวนะครับ วะมากานะอักซะรอฟะฮุวะฮับบุอิลัลลอฮ์และอันใดที่มันยิ่งมากเท่าไหร่มันก็เป็นที่รักนะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากเท่านั้น อันนี้คือหะดีษที่รอวะฮุอะห์มัดวะอบูดาวูดวะซอฮะฮุวะซอฮะฮุอิบนุฮิบบาน บันทึกโดยท่านอิหม่ามอะห์มัดอบูดาวูดแล้วก็ท่านอิบนุฮิบบานบอกว่าเป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์ วะฟีฮิฟะฟีฮิ ฟะฟีฮิอันนะมากะซุรญัมอุฮุฟะฮุวะอัฟฎอลและในหะดีษต้นนี้เนี่ยนะครับ บ่งบอกว่า ยิ่งการรวมตัวกันนั้นมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งมีคุณค่ามากเท่านั้นนะครับ ลิมาฟีลิจติมาอิมินนุซูลิรเราะห์มะติวัสสกีนะฮ์ วะลิชุมูลิดดุอาอิวะรอจาอิลอิจาบะห์นะเพราะว่า ในการรวมตัวกันนั้นนะครับ เป็นการนำมาซึ่งการ ลงมาของเราะห์มะห์ความเมตตาจากพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาความสงบร่มเย็นแล้วก็อะไรครับ แล้วก็เป็นการลิชุมูลิดดุอานะและเป็นการทำให้การขอดุอานั้นครอบคลุมนะกว้างขวางมากยิ่งขึ้นแล้วก็หวังว่าจะได้รับการตอบรับง่ายขึ้นนะครับ ลาซียมาอิซากานะฟีฮิมมินัลอุลามะอิวะอะฮลิศศอลาห์โดยเฉพาะถ้าในหมู่พวกเขาเหล่านั้นมีบรรดาผู้มีความรู้นะครับแล้วก็บรรดาคนที่ดีดีเนี่ยร่วมอยู่ด้วยนะกอละตะอาลาฟีฮิริจาลุนยุฮิบบูนะอัยยะตะฏอฮะรูวัลลอฮุยุฮิบบุลมุตฏอฮิรีนในนั้นนะก็คือในบ้านหลังนั้นของอัลลอฮ์น่ะมีบรรดาผู้ชายที่รัก ที่จะ ซักฟอกตัวเองให้บริสุทธิ์ผุดผ่องและอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นผู้ที่ทรงรักบรรดาผู้ที่นะ ซักฟอกตัวเองนะครับซูเราะตุตเตาบะห์อายะที่หนึ่งร้อยแปดนะครับอายะนี้ก็เป็นการอะไรครับยืนยันความหมายที่เรากล่าวมาว่านะถ้าในบ้านมัสยิดในบ้านของอัลลอฮ์หลังใดเนี่ยนะมีคนจำนวนเยอะๆคนยิ่งเยอะเท่าไหร่มันก็จะยิ่งมีอะไรครับคนที่มีคุณภาพมากเท่านั้นในบรรดาคนมากๆก็จะมีบรรดาผู้มีความรู้นะครับบรรดาคนที่อะไรครับมีความตักวายำเกรงมีความวะเราะนะมีการระมัดระวังในเรื่องของบาปกรรมมากยิ่งคนดีๆมารวมตัวกันมากเนี่ยเวลาเราขอดุอาเนี่ยนะครับ โอกาสที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบสนองการดุอาของเราก็จะมีมากยิ่งขึ้นหรือคนคนดีคนนั้นเนี่ยนะมาเป็นอิหม่ามนำละหมาดเรานะครับการขอดุอาของเขานะก็อะไรครับเราก็ได้ผลภาคผลได้ได้อานิสงส์ของการขอดุอาของเขาด้วยนะครับเพราะว่าในละหมาดนั้นก็คือคือการขอดุอานั่นเองนะครับอย่างเช่นอายะที่ว่าอิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีมนะอิหม่ามอ่านอิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีมขอพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงนำทางของเรานำทางพวกเราสู่ทางที่เที่ยงตรงด้วยเถิดอิหม่ามอ่านคนเดียวแต่ว่าอะไรครับเรานั้นสดับตรับฟังอยู่รับรู้อยู่แล้วก็ถือว่าเป็น ผู้หนึ่งที่มีส่วนร่วมในการอ่านของอิหม่ามด้วยก็เท่ากับเรานั้นเห็นชอบด้วยกับการอ่านของอิหม่ามคำพูดของอิหม่ามก็คือคำว่าเราในที่นี้เนี่ยสรรพนามว่าเราในที่นี้ครอบคลุมทั้งตัวอิหม่ามเองแล้วก็ลูกมะมุมทุกคนด้วยนะเมื่อคนดีขอดุอานะก็จะเป็นที่นะหวังว่าจะเป็นได้ที่ได้รับการตอบรับหน้าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากกว่านะครับ ففيه استحباب الصلاة مع الجماعة الصالحين المحافظين على الطهارة وإسباغ الوضوء นะครับ เพราะว่า ใน การดังกล่าวนี้เนี่ยนะครับก็คือในอายะที่กล่าวมานี้เนี่ยนะครับ เป็นการชอบให้ละหมาดร่วมกับ ญะมาอะห์ ที่มีอะไรครับคนที่ซอเลห์เยอะๆคนที่ซอเลห์ก็คืออะไรครับบ้านเราเรียกซอเลห์ซอเลห์นะ เอ่อมีคนที่ซอเลห์เยอะๆนะครับ แล้วก็ มีคนที่อะไรครับ มุฮาฟิดีนะอะลัตตอฮาเราะติวะอิสบา วะอิสบากิลวุดุมีคนที่ รักษาอะไรครับ น้ำละหมาดอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ทำน้ำละหมาดอย่างประณีตนะก็คือคนซอและห์มีคนดีเพราะคนบางคนเนี่ยเขาอะไรครับ เขามีน้ำละหมาดอยู่ตลอดเวลาเมื่อใดก็ตามที่เขาเสียน้ำละหมาดเขาก็จะทำน้ำละหมาดใหม่ๆทำน้ำละหมาดใหม่แล้วก็เวลาที่เขาทำน้ำละหมาดเนี่ยเขาก็จะทำน้ำละหมาดอย่างประณีตไม่ทำอย่างลวกๆนะไม่ใช่บางคนทำน้ำละหมาดเปิดก๊อกแล้วก็เอามือรวดหนึ่งสองเอามืออะไรครับแหย่เข้าไปหนึ่งสองสามขอโทษถ้าเท้าก็เท้าแหย่หนึ่งสองสามอันนี้เรียกว่าทำน้ำแหย่มาลวกๆนะคนประเภทนี้ไม่เป็นที่รักนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแน่นอนครับแต่ว่าถ้ามีคนเยอะๆเนี่ยก็จะมีคนดีๆในบรรดาคนดีๆนี้เนี่ยบางคน ดีอะไรครับขึ้นไปอีกระดับหนึ่งก็คือคนที่รักษาน้ำละหมาดอยู่ตลอดเวลาแล้วเวลาทำน้ำละหมาดก็ทำอย่างอะไรครับด้วยความประณีตนะครับสางนิ้วมือทำอะไรด้วยกับความประณีตคนพวกนี้เนี่ยในเมื่อเขามีความประณีตในการอามัลอิบาดะห์ต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้เขานั้นได้รับซึ่งความอะไรครับเนียมะห์ที่มันครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ ใครประณีตกับอัลลอฮฺอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ประณีตกับเขานะครับอัลญะซาอูมินจินซิลอามัลนะครับใครทำอะไรไว้ก็จะได้รับการตอบแทนแบบเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราได้อยู่ร่วมกับคนเหล่านี้เยอะๆเนี่ยก็จะเป็นอะไรครับกำไรชีวิตของเรานะครับ ได้รับได้รับอันดับแรกก็คือได้รับการเรียนอันดับแรกก็คือได้อานิสงส์ของการขอดุอาของเขาต่อต่อไปเราก็จะได้รับได้ได้เรียนรู้จากเขาและต่อไปเราก็จะเป็นคนหนึ่งที่ขึ้นอยู่ในระดับที่เท่ากับเขาอินชาอัลลอฮ์นะครับ ซุมมัลอัฟดะลุบะดะซาลิกัสศอลาตุฟิลมัสยิดิลกอดีมลิซับกิตตออะติฟีฮิอะลัลมัสยิดิลญะดีดนะแล้วก็อะไรครับ หลังจากนั้นนะครับก็คือหลังจากหนึ่ง สองที่เรากล่าวมาในครั้งก่อนๆแล้วเนี่ยนะครับ หลังจากนั้นก็อะไรครับที่ประเสริฐกว่าก็คือหลังที่ประเสริฐรองลงมาก็คือการละหมาดในมัสยิด ที่เก่าแก่กว่าเพราะว่ามันเคยผ่านการ ทำการต่ออะต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในที่นี้มาก่อนมัสยิดหลังใหม่นะก็คือถ้ามัสยิดนั้นอยู่เราอยู่กึ่งกลางระหว่างสองมัสยิดเนี่ยนะครับ แล้วมัสยิดที่เก่าแก่กว่าเนี่ยนะครับ เราไปละหมาดที่เก่านั้นดีกว่าเพราะอะไรครับเพราะว่าที่แห่งนี้เคยผ่านการอะไรครับทำอามัลอิบาดะห์ทำการต่อเชื่อฟงมามานานกว่ามัสยิดหลังนี้พระสร้างมาแล้วร้อยปีแต่ในขณะที่มัสยิดหลังนี้เพิ่งสร้างอีกสิบปีแล้วเราเนี่ยเผอิญไปอยู่ตรงกลางเลยนะครับ <coughs> ไปอยู่ตรงกลางเลยนะครับ ก็อะไรครับก็ไป ละหมาดมัสยิดเก่านะแต่ในในที่นี้ไม่ได้ไม่ได้ครอบคลุมถึงความผิดพลาดนะครับของ เอ่อ คน นักวิชาการบางคนปัจจุบันนี้ที่ด้วยกับความไม่รอบคอบนะครับ ก็เลยทำในสิ่งที่มันไม่ถูกไม่งามไม่คู่ควรนะครับแล้วก็เป็นตราบาปของสังคมไปจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์นะก็คือบางทีบางที่เนี่ยมัสยิดเดิมเขามีอยู่แล้วนะครับแล้วพอตัวเองนะครับเรียนจบกลับมานะครับก็มาอยู่นะครับอยู่กันไปด้วยด้วยกับเขาได้ไม่นานนะครับเนื่องจากความไม่มีอัคลากไม่มีมารยาทหรือไม่มีความสุขุมรอบคาบพอไม่มีฮิกมะห์ในการด่าวะพอก็ไปทะเลาะกับ คนเดิมของเขานะครับ แล้วก็ ตามย้ายมาตั้งนะครับมัสยิดใหม่แล้วก็ไม่ยอมไปให้ไกลนะไปตรงกันข้าม ฝั่งถนนเลยนะครับหรือตรงข้ามคนละฝั่งคลองกันแล้วก็สร้างเกทับเลยให้มันใหญ่กว่าอันนี้ไม่ถูกต้องนะครับ ถ้าว่าเราทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วจำเป็นจะต้องสร้างมัสยิดก็ควรจะหนีให้มันห่างๆไกลๆนะครับ ถ้าหากว่าเขาไล่เราไม่ให้ไม่ให้ละหมาดในมัสยิดของเขานะครับ เขายังไม่มีทางไปก็ละหมาดในบ้านของเราก่อนก็ถือว่าเป็นอุซรอย่างหนึ่งนะครับที่เราสามารถที่ละหมาดในมัสยิดได้เพราะว่าเขาไม่ให้เราเข้ามัสยิดนะแต่การที่ไปสร้างมัสยิดหลังใหม่นะครับแล้วก็เกทับของเขาด้วยกับความแค้นเคืองเอาให้มันดีกว่าไปเลยนะอันนี้อันนี้เนี่ยเข้าข่ายมัสยิดดิรอรนะครับมัสยิดที่สร้างความแตกแยกสร้างความวุ่นวายในสังคมเพราะว่าท่านอุมัรอิบนุคอตอบเนี่ยยุคในยุคของที่ท่านเป็นคอลิฟะห์เนี่ยท่านสั่งใช้ให้เจ้าเมืองต่างๆเนี่ยไปในเมืองไหนต่างๆเนี่ยพยายาม สร้างมัสยิดใหม่ตามหัวเมืองต่างๆตามหมู่บ้านตำบลต่างๆที่ไม่มีมัสยิดแต่ว่าห้ามสร้างทับซ้อนกันนะแล้วถ้าหากว่ามีเกิดการสร้างทับซ้อนกันในระยะที่มัน ประชันชิดกันหรือใกล้กันเนี่ยท่านสั่งให้ทำลายทุบนะครับมัสยิดที่สองทันทีนะครับท่านอิบนุมัสอูดเองเนี่ยเคยสั่งลูกชายของตัวเองนะที่ไปมีอำนาจ แล้วไปสร้างมัสยิดที่มันอยู่ใกล้ๆกันไม่ไกลกันมากสั่งให้ลูกชายของเองเนี่ยทุบมัสยิดของลูกชายของตัวเองทิ้งแล้วก็ให้ลูกญะมาอะห์เนี่ยไปหลอมรวมกับมัสยิดที่เขาสร้างอยู่ก่อนเพื่อที่จะไม่ให้เกิดฟิตนะห์นะครับ ซึ่งที่กล่าวมานี้เนี่ยมันอาจจะห่างจากที่เป็นอยู่ในสังคมบ้านเราปัจจุบันด้วยซ้ำแต่บ้านเราเนี่ยบางทีเอ่อ ไม่ไม่เนื่องจากว่า บางทีอ้างว่าตัวเองซุนนะห์แหละแต่ว่า ไม่มีฮิกมะห์ไม่มีความรอบคอบนะครับแทนที่จะ มาแล้วก็ ดะวะห์ใช้อัคลากของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาด้วยกับความนิ่มนวลมาด้วยกับความสุขุมรอบคอบแล้วก็มาด้วยกับการอดทนอดกลั้นนะครับถึงแม้ว่าจะถูกกระทำขนาดไหนก็ตามนะเพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นถูกกระทำมากกว่าเราเยอะแยะนะแต่กลายเป็นว่าเราไม่ยอมที่จะถูกกระทำเราบอกว่าเราตามเจริญรอยตามท่านนบีแต่ว่าท่านนบีถูกกระทำเราไม่ยอมนะเราอัดนะเราโต้กลับเลยแล้วก็ ต้องเป็นผู้ที่กระทำซะเองไม่ยอมเป็นผู้ที่ถูกกระทำนะไม่ยอมที่จะเป็น นะครับลูกของท่านนบีอาดัมที่ถูกฆ่านะแต่อยากที่จะเป็นลูกของท่านนบีอาดัมคนที่เป็นผู้ฆ่านะครับก็เลยทำให้เกิดฟิตนะห์นะครับแล้วก็เป็นตราบาปนะให้กับสังคมมุสลิมไปจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์แล้วเขาก็จะต้องรับนะผลของบาปที่เขาก่อสร้าง นี้นะครับไปจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์เพราะว่าไอ้คนที่มัสยิดหลังเดิมนั้นเขาไม่พอใจแน่นอนนะครับแล้วเป็นภาพที่ น่าหดหู่นะครับเป็นภาพที่น่าเศร้ามากนะครับโดยเฉพาะ เวลาที่มีรวมตัวกันเยอะๆนะอย่างเช่นเวลาวันอีดเนี่ยนะครับไอ้มัสยิดนี้ก็มี อะไรครับมีริ้วล้อมี สมาชิกเยอะไอ้มัสยิดนี้ก็มีสมาชิกเยอะแล้วพอละหมาดอีดนะครับแทนที่จะอะไรครับ ได้ ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็ทักทายกันด้วยกับความสนิทใจก็มีความรู้สึกกินแหนงแคงใจกันอยู่พอเดินออกมาไอ้มัสยิดนี้ก็เดินออกมาจะขึ้นรถก็มาขึ้นที่ที่ถนนไอ้มัสยิดนี้ก็เดินออกมาก็มาขึ้นรถก็มาขึ้นที่ถนน แล้วเวลาพบปะเจอเจอกันครับการที่จะพบปะเจอเจอกันด้วยกับหัวใจที่บริสุทธิ์เต็มร้อยมันก็ไม่เกิดนะถึงแม้ว่าจะทักทายกันบ้างก็อาจจะทักทายกันด้วยกับความรู้สึกกินแหนงแคงใจกันอยู่นะครับ หรือด้วยกับทักทายแบบเสียไม่ได้แล้วบางคนก็ไม่ยอมเลยนะทั้งทั้งที่เป็นวันอีดแต่ก็ไม่ยอมที่จะคืนดีกันเพราะอันเนื่องมาจาก กว่าอะไรครับสิ่งที่มันค้างคาอยู่ในจิตใจแล้วเป็นปมนะครับ ที่ฝังแน่นนะครับที่ไม่สามารถที่จะสลายปมนั้นออกจากจิตใจได้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อะไรครับ เอ่อเป็นสิ่งที่น่าคิดนะครับแล้วก็เป็นบทเรียนให้กับคนที่รุ่นหลังๆนะครับอย่างผมเองเนี่ยผมสอนลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยนะครับพยายามบอกเลยว่าพวกแกเนี่ยระวังเอาไว้ให้ดีนะไอ้รอมฎอนใหญ่รอมฎอนเล็กเนี่ยนะมันมีรวมรอมฎอนสองรอมฎอนแกไม่ใช่จบ เมืองนอกเมืองนากันมาแล้วแล้วก็มางัดข้อกันเองนะครับเหมือนกับ คนรุ่นรุ่นรุ่นก่อนๆเขาทำกันเอาเอาคนรุ่นพี่รุ่นพ่อเราเนี่ยเป็นบทเรียนอุทาหรณ์ให้กับเราอย่างดีเลยนะครับทั้งทั้งที่ไอ้คนสองมัสยิดที่ผมว่ามาเนี่ยนะครับบางทีจบสำนักเดียวกันเลยนะครับแล้วก็สำนักซุนนะห์ที่มีชื่อเสียงนะครับก็ลือลั่นกระฉ่อนไปทั่วไปทั่วประเทศแต่ ก็ยังมีอะไรครับ มีความผิดพลาดที่เกิดขึ้นได้เราคนรุ่นหลังหรือว่าพี่น้องมีลูกมีเต้านะครับ ก็สอนพยายามสอนลูกลูกศิษย์ลูกหาว่าความผิดพลาดของคนรุ่นก่อนน่าจะเป็นบทเรียนอุทาหรณ์ที่ดีว่าต่อต่อไปจะต้องไม่เกิดเหตุการณ์ที่มันเป็นตราบาปไปจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์แบบแบบนี้เกิดขึ้นอีกกับคนรุ่นหลังๆนะครับเอาความผิดพลาดของคนรุ่นก่อนนั้นมาเป็นบทเรียนสอนเรานะครับเพื่อที่จะได้ไม่ ย่ำนะซ้ำรอยความผิดพลาดของคนอื่นๆนะครับ อันนี้คือ เนื้อหานะที่บอกว่านะทางที่ดีแล้วควรนะครับ ที่จะละหมาดในมัสยิดที่มันเก่ากว่านะครับไม่ใช่มัสยิดที่มันใหม่กว่าซุมมัลอัฟดะลุบะดะซาลิกัสศอลาตุฟิลมัสยิดิลอับอะดีอันฮุมาซาฟะตันฟะฮุวะอัฟดะลุมินัสศอลาติฟิลมัสยิดิลกอรีบนะแล้วรองประเสริฐรองอันดับต่อๆมาก็คือการ ละหมาดในมัสยิดที่มันมีระยะทางที่ไกลออกไปไกลกว่านะครับ เพราะว่าอัฟดะลุเพราะว่ามันประเสริฐกว่ามินัสศอลาติฟิลมัสยิดิลกอรีบประเสริฐกว่ามัสยิดที่อยู่ใกล้นะครับ ก็คือถ้าหากว่ามัสยิดเราอยู่ตรงกลางระหว่างมัสยิดที่อะไรครับ สองมัสยิดนะแล้วเราดูแล้วเนี่ย มันก็ไม่กลางทีเดียวนะครับมัสยิดอีกหนึ่งอันหนึ่งเนี่ยไกลกว่าอีกมัสยิดหนึ่งใกล้กว่าเขาบอกว่าการที่เรา เดินไปมัสยิดที่ไกลกว่านั้นประเสริฐกว่านะครับ หรือเกาลิฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า อะซอมุนนาซิอัจรันฟิศศอลาติอับอะดุฮุมฟะอับอะดุฮุมมัมชานะครับ มนุษย์ที่จะได้ผลบุญ ยิ่งใหญ่ที่สุดในการละหมาดก็คือคนที่ ไกลที่สุดแล้วก็ไกล อันดับต่อต่อรองลงมาต่อต่อมานะครับในการใช้การเดินก็คือระยะการเดินนั้นน่ะยิ่งไกลที่สุดยิ่งได้ผลบุญมากที่สุดนะครับอันนี้ก็คงจะเข้าใจง่ายนะครับกับที่เราเคย พูดกันมาในเรื่องถึงว่าอะไรครับทุกย่างก้าวทุกย่างก้าวของเราที่เดินเนี่ยนะก็อะไรครับเป็นผลบุญทั้งนั้นหมดเลยไม่ใช่เดินฟรีๆเพราะฉะนั้นยิ่งเดินก้าวมากเท่าไหร่ก็อะไรครับ ก็ยิ่ง ก็ยิ่งได้ผลบุญมากเท่านั้นเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยเราก็ควรไปในที่ที่มันไกลๆนะครับ วะซาลิกะบิอันนะอะฮัดะกุมอิซาตะวัฎฎอะฟะอัฮซะนัลวุฎูอะวะอะตัลมัสยิดะลายุรีดลายุรีดุอิลลัศศอลาตะลัมยัคตุคุตวะตันอิลลารุฟิอะบิฮาดะรอญะ วะฮุตตะอันฮุบิฮาคอตีอะฮัตตายัดคุลัลมัสยิดที่เป็นเช่นนั้นเนี่ยก็เพราะว่า คนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่านเมื่อเขาทำน้ำละหมาดแล้วทำด้วยความประณีตสวยงามและมายังมัสยิดโดยที่เขาไม่มีเจตนาอื่นนอกจากการละหมาดก็คือมามัสยิดเนี่ยมุ่งมาเนี่ยมีเจตนาอย่างเดียวคือมามัสยิดไม่ได้มาธุระปะปังเรื่องอื่นใดทั้งสิ้น แล้วเขา ไม่ก้าวออกไปก้าวหนึ่งนอกจากอัลลอฮ์จะยกอัลลอฮ์จะถูกยกให้กับเขาหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งขั้นนะครับอันนี้เป็นสำนวนของภาษาอาหรับนะก็คือสำนวนของภาษาอาหรับบอกว่าไม่ว่าท่านจะเดินหนึ่งก้าวอัลลอฮ์ก็จะยกให้หนึ่งขั้นนะครับถ้ามาเรียบเรียงเป็นภาษาจะบอกว่าทุกย่างก้าวที่เราเดินน่ะแต่ละก้าวเนี่ย เราจะยกเราเราจะได้รับ ฐานะจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วจะเพิ่มให้เราหนึ่งขั้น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 ให้สูงสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะพี่น้องลอง จินตนาการสิ่งที่มันเป็นรูปธรรมก็ได้นะครับถ้าพี่น้องเอ่อ มี คอนโดนะครับหรือมีตึกสูงสูงนะอย่างเช่นในในประเทศดูไบเนี่ยนะ ยิ่งสูงเท่าไหร่เนี่ยมันก็ยิ่งอะไรครับ เอ่อก็ยิ่งแพงอันนี้ในในมนุษย์ด้วยกันนะครับ ยิ่งชั้นสูงเท่าไหร่มันก็ยิ่งแพงมากเท่านั้นนะครับ แต่ว่าหน้าที่อัลลอฮ์เนี่ยนะครับยิ่งสูงเท่าไหร่มันก็ยิ่งดีนะครับมันก็จะดีกว่านะ ถ้าหากว่าเราเดินนะเราเดินขึ้นเหมือนข้างบนเนี่ยเหมือนกับเราเดินทางทางลาดเนี่ยนะ ถ้าเดินทางลาดเนี่ยนะครับหมื่นเก้าเนี่ยอาจจะได้สัก กิโลนึงนะครับ แต่ว่าขึ้นข้างบนเนี่ยนะครับ ถ้าเราเดินนะครับโอ้โหเราเดินทุกวันทุกวันทุกวันจะขึ้นไปขนาดไหนนี่แหละเราบอกว่ายิ่งแต่ละก้าวเนี่ยยกสูงขึ้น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 เรื่อยๆแล้วก็บาปกรรมถ้าเรามีบาปความผิดเนี่ยก็จะลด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 หนึ่งบาปนะถ้าเรามีร้อยความผิดนะครับ เราก็ได้ลดไปหนึ่งร้อยร้อยบาปแล้วนะครับร้อยความผิดแล้วนะครับ วะฮุตตออันฮุบิฮาคอตีอะห์นะครับแล้วก็จะถูกลดความผิดให้เขาในทุกก้าวนั้นหนึ่งความผิดฮัตตายัดคุลัลมัสยิดจนกว่าเขาจะเข้ามัสยิดแล้วก็ได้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 รับการยกนะครับแล้วก็ลดอย่างเงี้ยไปจนกว่าจะเข้ามัสยิดนะครับเพราะฉะนั้นกี่ร้อยก้าวกี่พันก้าวที่เราเดินนะเราก็จะยิ่งสูงขึ้นสูงขึ้นมากเท่านั้นนะครับวะลิกอลิฮิอะลัยฮิศศอลาตุวัสสลามแล้วก็เพราะคำพูดของท่านนบีอะลัยฮิศศอลาตุวัสสลามที่ว่า มะยาบะนีซะลิมะตะ ดิยารอกุมตุกตับอาซารุกุมนะ และโอ้พวกบะนูซะลิมะเอ๋ยนะครับ จงอะไรครับอยู่กับบ้านเรือนของพวกท่าน เพราะว่าร่องรอยของพวกท่านนั้น จะถูกบันทึกนะอันนี้ก็คืออีกหะดีษหนึ่งนะครับที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิมนะครับที่ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดกับคนเผ่าหนึ่งก็คือพวกเผ่าบะนูซาลิมะนะครับเรียกว่าบะนูซาลิมะนะครับพวกบะนูซาลิมะเนี่ยนะครับ มีความรู้สึกว่า พวกเขาเนี่ยเสียเปรียบนะครับก็คือบ้านอยู่ไกลจากมัสยิด ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมากเลยนะครับ เสียเปรียบคนที่อยู่ใกล้มัสยิดนะครับอะไรก็สะดวกหมดเดินไม่กี่ก้าวก็ถึงมัสยิดนะก็เลย ปรารภกันนะครับว่าจะย้ายบ้านเรือนของตัวเองนั้นมาใกล้มัสยิดนะครับ แล้วพอท่านนบีรู้ข่าวนะครับ ได้ยินข่าวข่าวนี้ก็อะไรครับก็ ยับยั้งแล้วก็ปรามพวกนี้นะว่าอย่าทำนะ บ้าน นะครับเดียรอกุมนะครับบ้านของพวกท่านนะอยู่กับบ้านของพวกท่านอยู่กับบ้านของพวกท่าน ทำไมถึงให้อยู่กับบ้านของพวกท่านเพราะว่าตุกตับอาซารุกุมนะร่องรอยของพวกท่านนั้นถูกบันทึกถูกบันทึกในที่นี้คือถูกให้คะแนนความดีนะ มาลาอิกะฮ์เป็นคนจดบันทึกความดีให้กับท่านร่องรอยในที่นี้คืออะไรครับรอยเท้าที่เราย่างก้าวไปแต่ละก้าวนะ เพราะฉะนั้นยิ่งอะไรครับเราย่างก้าวต้องใช้เวลาเดินมากเท่าไหร่ผลบุญก็มากเท่านั้นเพราะฉะนั้นเป็นตัวอย่างของพวกบนูซาลิมะห์เนี่ยเป็นอะไรครับ เป็นแรงจูงใจให้กับคนที่อยู่ไกลนะครับมัสยิดว่าไม่ควรน้อยเนื้อต่ำใจในความไกลของตัวเองเพราะบางคนคิดแต่เรื่องของความสะดวกอย่างเดียวนะ อยู่ถ้าถ้าบ้านของฉันอยู่ ถ้าถ้าถ้ามีตังเนี่ยนะจะซื้อที่อยู่ติดข้างมัสยิดเลยนะครับสะดวกทุกอย่างเลยนะเป็นแหล่งชุมชนด้วยนะเปิดร้านขายของก็ดีได้นะครับแล้วก็พอถึงเวลามาก็นะครับ เดินเข้ามัสยิดไม่กี่ก้าวห้าเก้าสิบเก้าก็ถึงมัสยิดแล้วนะหรือสิบเก้ายี่สิบเก้าก็ถึงมัสยิดแล้วคิดแบบนี้นะคิดง่ายๆนะครับคิดง่ายๆจนกระทั่งที่ว่าบางที อาจจะลืมไปว่าไอ้ความคิดง่ายๆของเรานั้นอาจจะเป็นความคิดที่อะไรครับ ทำให้เรานั้นพลาดนะครับผลบุญจำนวนมากมายมหาศาลเลยนะครับ ต่อไปนะครับวะบะดุลอุลามะอิยรออันนะอักรบัลมัสยิดัยนิเอาลาลิอันนะละฮูจิวารอน ฟะกานะอะฮักกะบิศอลาติฮิฟีนะ แต่ว่าบรรดามีวะดัลวะบะดุลอุลามะเขาบอกว่า เมื่อกี้เราบอกว่าอะไรครับยิ่งไกลเท่าไหร่ยิ่งดีแต่เขาบอกว่าวะบะดุลอุลามะอุลามะอิยรออันนะอักรบัลมัสยิดัยนิเอาลานักวิชาการ นักวิชาการบางคนมองว่านะครับ มัสยิดที่ใกล้กว่านั้นเอาลานะครับ สมควรกว่าก็คือมัสยิดที่ใกล้กว่านั้นสมควรที่เราจะละหมาดมากกว่า ลิอันนะละฮูจิวารอนเพราะว่าเขา เป็นอะไรครับ เป็นเพื่อนบ้านกับมัสยิดหลังนี้นะครับ ฟะกานะอะฮักกุบิศอลาติฮิฟีเพราะฉะนั้นเขาสมควรที่จะละหมาดที่มัสยิดหลังนี้มากกว่านะครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
إن أردتم أن تكونوا شامة بين الورى فاقتفوا آثار جيل للمعالي سطرا. إن أردتم أن تكونوا شامة بين الورى فاقتفوا آثار جيل للمعالي سطرا، جيل زيد وأسيد.